สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้ว ในช่อง ดี โฟน Galaxy วันนี้ก็จะมาเปลี่ยนฝาหลัง Vivo Y29e ไม่ใช่ V29e อันนี้ฝาเดิมก็แตกนะ อันนี้เป็นฝาใหม่ แต่ก็จะสีไม่เหมือนเดิมนะทุกคน เราจะมาแกะกันเลยครับ ผมจะใช้ไอ้ hot air ลมร้อนเป่านะทุกคน เป่าให้กาวมันละลายออก ความร้อนก็ประมาณ 150 ไฟ 150 เป่าร้อนๆ เพื่อให้มันแกะง่าย แกะคราบกาวออกง่ายทุกคน เดี๋ยวผมจะเริ่มแกะจากด้านล่างขึ้นมาก่อน เนี่ยหาใบมีดอะไรเนี่ยมางัดอ่ะ เนี่ยมันจะแกะง่ายเพราะว่ามันแตกอยู่แล้ว ผมจะใช้เป็นตัวนี้ก็ได้ มันขึ้นอย่างนี้แล้วก็แกะง่ายแล้วทุกคน หรือจะหากระดาษไอ้ฟิล์มอ่ะเนี่ยพลาสติกฟิล์มอ่ะ แซะๆก็ได้เนี่ยแกะง่าย ทุกคนแซะๆลง เดี๋ยวนี้มันจะเข้าไปละลายกาวเห็นไหมทุกคน เนี่ย แกะออกเลย แค่นี้แหละทุกคน ไม่ได้ยากนะทุกคน แกะออกปุ๊บแล้วก็เอาตัวใหม่ใส่เลย แต่ว่าเราต้องมาเก็บรายละเอียดทำความสะอาดคราบกาวบริเวณขอบตัวนี้ก่อน เนี่ยทุกคน ถ้าเราไม่เอาคราบกาวออกอะ เวลาเราใส่ฝาใหม่ลงไปเราปิดแล้วทีนี้มันจะไม่สนิท เวลาโดนน้ำโดนอะไรอ่ะน้ำอะไรจะซึมเข้าได้ เนี่ยต้องมาเก็บคราบกาวเก็บอันนี้ออกก่อน ตัวนี้มันจะเป็นซีลกันน้ำนะที่เขาติดมาจากทางบริษัททางศูนย์เขา แต่ของเราก็จะใช้กาวติดจอนี่แหละ กาวของเราก็กันน้ำเหมือนกัน กาวที่ผมใช้ก็จะเป็นไอ้ PC 0002 มันจะมีสีดำกับสีขาวนะทุกคน ที่จริงมันก็มีนะแบบซีลไอ้แบบที่เขาติดไอ้จากโรงงานมา แต่มันต้องได้สั่งทุกคน ไม่รู้ว่าเขาจะมีหรือเปล่านะ เหมือนพวกไอโฟนอะ ซีลกันน้ำ ตัวนี้ลูกค้าก็ไปทำตกมา หล่นมา เขาก็มาสั่งไว้นานแล้วแหละ ตัวนี้มันจะไม่ใช่ฝาแบบเหมือนเดิมนะ มันจะเป็นแบบด้านๆเลย สีมันจะไม่เงาเหมือนเดิม ถ้าดั่งเดิมมันจะเงาเงา เนี่ยเห็นไหมทุกคน เนี่ยฝาดั่งเดิมมันจะเงา แต่ฝาใหม่อ่ะ มันจะไม่เงา มันจะเป็นแบบด้านแบบนี้เลย เนี่ยทุกคน ฝามันอ่ะ มันจะมีกาวมาด้วย เนี่ย มันจะมีกาวมาด้วย กาวซีลขอบนี่แหละ แต่เราก็จะลงกาวตัวนี้ไปด้วย เพื่อความแน่นเหนียวแน่น แล้วก็ลงกาวกันเลยครับ ไม่ต้องใส่เยอะครับ ลูบๆตามขอบ เนี่ยแค่นี้ทุกคน แล้วก็ตัวนี้งอมลงไปเลย เดี๋ยว ผมว่ามันต้องได้ย้ายแฟลชอะตัวเนี้ย แฟลชมันต้องได้ย้ายก่อน เนี่ยทุกคนผมแกะออกมาแล้ว มันก็จะเป็นแบบนี้นะ แฟลชตัวแบบนี้นะ แล้วก็มาใส่ตัวใหม่ ปึ๊บ มันจะมีรวงของมันอยู่ ทุกคนผมก็ประกอบเรียบร้อยแล้วนะ ก็เอาแฟลชเอานี่ใส่ ตรงรูแล้ว อันนี้ผมก็เป่า เพราะว่ากาวมันเริ่มแข็งไงเป่าให้กาวมันอ่อนๆ ทุกคนทีนี้เราก็เป่าให้กาวละลายให้มันติดแน่นๆนะ ก็เป็นที่เสร็จสิ้นแล้วทุกคน ก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับทุกคน ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย เจอกันคลิปต่อไปครับ บาย